ของ บ้านทับกล้วยนะ ทับกล้วยตำบลหนองประดงนะครับเนี่ย
เป็นหมองเขาเลี้ยงป้าครับของเขาลุงพ้นครับ
น้ำท่วม อันนี้เป็นอาคารที่
ครับ
พี่น้องอยู่ครับ เป็นอยู่อาศัยด้วยแล้วเลี้ยงปลาด้วย ครับอันนี้ก็ รถเยอะเหมือนกันนะครับ นี่เป็นเป็นทุ่งนาครับอันนี้เป็นทุ่งนาใช่ไหมเนี่ย นี่เป็นทุ่งนานะครับท่วมแบบมองไม่เห็นต้นข้าวต้นกล้าเลยนะครับเห็นต้นข้าวต้นกล้าเลย เอาไปทดสอบเนี่ยนะ ที่ตัดเลยยัง
ได้แล้วครับถ่ายไหมแล้ว
พอกระทัดทำเด็กก็ จบ <laughs> ตามนี้ละ ของจริงมันต้องกล้าลุย
ครับครับ
อันนี้เรือมาเอาไม่เห็นยังเรือนี่
เอาว่าระดับน้ำครับ
เอามาระดับน้ำครับพี่ถ่ายไหม
ตอนนี้คือ
แนมเบิ้งแนมเบิ้งหมองมือผมจับเด้อเดี๋ยวผมจับ
เดี๋ยวดู
ไหนครับ
อ่าลองวัดความลึกน้ำ
สี่ห้าเมตรหลักเหยียบห้าเมตรที่หลักห้าเมตรผมว่าห้าเมตร
นี่ความลึกน้ำนะครับ
ที่ได้ที่ได้ตื้นขึ้นมาทั้งนี้ครับ
อ่า
ตัวนี้ตัวเดียวหินลงไปแล้วครับ
ทั้งนี้ประมาณ เจ็ดแปดเมตร
ตัวนี้หินลงแล้ว
สี่เมตรถึงห้าเมตร
เอาเราเรายกไม้ขึ้นทีอ่ะ ดูดูความลึกนะครับดูความลึกนะครับ ไม้นี่ยาวทั้งหมดกี่เมตร
สี่เมตร
ไม้ยาวทั้งหมดกี่เมตร
ห้าเมตรกว่าครับ ห้าสิบครับครับ
ไม่นี่
ไม่นี่ประมาณ
กว่า
ไม่ตัวนี้ประมาณ
ไม่นี่ประมาณหกเมตร
หกเมตร
ไม้หกเมตรก็อันนี้น้ำท่วมประมาณสี่เมตรครึ่ง
เรือผมเจ็ดเมตร เรือผมนี่ยาวเจ็ดเมตรไม่นี่หกเมตร
อ่าตอนนี้ความลึกสี่เมตรครึ่ง จบ